สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่องรุ่นพี่ภาคสอง อี พี เจ็ด เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่หลังจากที่พี่แป้งจัดการแฉพี่บอสให้พี่แบลฟัง ตอนมืดพี่แป้งกับพี่ออมก็หอบผ้าหอบผ่อนมานอนที่ห้องพี่แบล หลอกพี่แบลว่าแอร์ที่ห้องไม่เย็นขอมานอนด้วยหน่อย พี่ออมเข้ามานั่งที่เตียงของพี่แบลแล้วก็เงียบไม่พูดไม่จาอะไรเหมือนมีใครเอามือมาปิดปากไว้ พอพี่แบลหันมาสบตาพี่ออมก็เลยถามพี่แบลว่าเชื่อใจเขาไหม แล้วก็ขอโทษเรื่องคลิป พี่แบลก็บอกว่าเขาเชื่อใจพี่ออมเขาคิดน้อยไปหน่อยเลยตัดสินใจไปกับพี่บอส พี่ออมก็เลยบอกว่าเอสมารอเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แบลด้วย พี่แป้งก็เลยเปิดคลิปที่ถ่ายไว้ตอนที่เซอร์ไพรส์พี่แบลแล้วพี่แบลสลบสลายไม่รู้เรื่องรู้ราวตึกถล่มก็คงไม่รู้สึกตัวแล้ว ในคลิปพอพี่แป้งพี่ออมอวยพรเสร็จก็ช่วยกันเป่าเค้กแล้วก็ทิ้งให้เอสนั่งเล่นกีตาร์อยู่คนเดียวให้พี่แบลฟัง พี่แบลก็ดูคลิปไปยิ้มกุ้มกิ่มอารมณ์เจาะไป แล้วก็เหมือนว่าพี่แบลจะเริ่มใจอ่อนกับเอสขึ้นมาแล้วด้วย ตัดมาที่ห้องพยาบาลที่เอสโดนชนในสนามบาสจนร่วงสลบนอนหลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่บนเตียง พี่แบลก็ยืนดูคลิปอยู่ข้างๆพี่แบลบอกกับเอสว่าแล้วเจอกันที่มหาลัยนะอย่าเพิ่งท้อล่ะอีกนิดเดียวก็จะจีบเขาติดแล้ว แต่น่าเสียดายเอสนอนหลับไม่รู้เรื่องเลย และพี่แบลก็ออกมาชวนให้พี่แป้งกับพี่ออมกลับกัน ฝากให้ทอยดูแลเอสต่อให้ด้วย ทอยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปปลุกเอสให้เอสจะได้ดีใจ แต่พี่แบลก็ห้ามไว้เพราะอยากให้เอสพักผ่อน วันต่อมาเอสที่เพิ่งฟื้นจากการสลบก็มานั่งรอซ้อมบาสแล้วฟิตจริงๆ แต่รุ่นพี่ก็บอกให้เอสไปพักก่อน เอสกำลังเดินออกจากสนามก็เจอกับพี่เมลิน พี่เมลินก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของเอสว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็อยากรู้ว่าไปโดนตรงไหนทำไมถึงกับสลบไปเลย เอ็ดก็เลยชี้ให้ดูว่าโดนที่ต้นคอ พี่เมลินก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆแบบใกล้มากๆ ใกล้จนแทบจะจุ๊บแก้มกันอยู่แล้ว ทันใดนั้นเองทอยก็เดินเข้ามาเห็นได้จังหวะเหมือนถูกปล่อยตัวออกมาเลยทีเดียว ทอยถึงกับอึ้งเหมือนเห็นหมาโดนงูรัดอยู่เลย สตันไปเกือบร้อยวิ และเอ็ดก็อาสาไปตีแบดเป็นเพื่อนพี่เมลิน บอกว่าเขาเบื่ออยากเล่นอะไรบ้าง มาขอซ้อมบาสรุ่นพี่ก็ไม่ให้ซ้อม และทอยที่ยังยืนดูเอ็ดกับพี่เมลินอยู่ก็มองโทรศัพท์ไปด้วยหน้าตาโกรธแค้นมาก ในสนามแบดเอ็ดกับพี่เมลินก็เริ่มตีแบดกัน พี่เมลินบอกให้เอ็ดเล่นแบบไม่ต้องออมมือเลยนะ เขาจะได้เหมือนแข่งจริงๆ พอเอ็ดเล่นจริงจังเท่านั้นแหละทำเอาพี่เมลินวิ่งไล่ลูกหน้าคว่ำลงไปที่พื้นเลย เอ็ดก็เลยรีบเข้าไปดูด้วยความเป็นห่วง ทอยก็ยังตามมองดูอยู่แบบนั้น ยืนนิ่งเป็นผีเฝ้าเสาเลย และเอ็ดก็หันไปเจอกับทอยเลยเรียกทอยเข้ามาเล่นด้วยกัน ทอยก็เดินเข้ามาแบบเหมือนคนไร้วิญญาณ เอ็ดถามทอยว่ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ทอยก็นิ่งไม่พูดไม่จา พี่เมลินก็เลยขอตัวออกไปก่อนบอกว่าเขาเหนื่อยแล้ว แล้วก็ให้ทอยมาเล่นกับเอ็ดแทน ทอยก็ตีแบดกับเอ็ดแบบจริงจังมากเหมือนมาแข่งระดับโลกเลย แต่สุดท้ายตัวเองก็รับลูกเอ็ดไม่ได้เลยสักลูก แล้วก็บวกกับพี่เมลินนั่งตบมือให้เอสแปะแปะแปะทอยก็ถึงกับทนไม่ไหวเขวี้ยงไม้แบตลงพื้นอย่างแรงจนเอสช็อกไปเลยว่าทอยเป็นอะไรของมันทอยก็เดินออกจากสนามไม่พูดไม่จาเอสก็รีบตามไปถามทอยว่าทำไมทำแบบนั้นโมโหอะไรแค่รับลูกเขาไม่ได้แค่นี้ต้องโมโหเลยเหรอทอยก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องนั้นทำไมเอสถึงไม่โทรหาเขาเอสรู้ว่าพี่เมลินต้องมาซ้อมแบดคนเดียวทำไมไม่โทรตามเขามารู้ว่าเขาคิดยังไงกับพี่เมลินเอสก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นเลยทอยเลยว่าเอสว่าอยากคุยกับพี่เมลินเองมากกว่าจะไปคุยไปสนิทไปขำกับพี่เมลินทำไมเอ็ดก็เถียงว่าเขาจะไปอยากคุยกับพี่เมลินทำไมเขาแค่จะมาตีแบดเป็นเพื่อนพี่เมลินเขาไม่รู้ด้วยว่าทอยจะมาทอยก็เลยถามว่าทำไมไม่บอกเขาล่ะทอยโกรธเลยว่าเขาผิดเองที่เข้ามาขัดจังหวะเอ็ดกับพี่เมลินแล้วก็จะเดินหนีไปแต่เอ็ดก็เรียกทอยไว้ทอยเลยหันกลับมาซัดเข้าที่หน้าเอ็ดให้โดนต่อยอีกแล้วน่าสงสารจริงๆส่วนเอ็ดก็ไม่ทนเหมือนกันซัดทอยกลับทั้งคู่ก็แลกหมัดกันไปมาแต่สุดท้ายเอ็ดก็โดนทอยผลักไปที่พื้นทอยบอกว่าเอ็ดจะมาสอนเขาตีแบดทำไมเอ็ดดีกว่าเขาทุกอย่างเอ็ดตรงสเปคพี่เมลินหมดพี่เมลินชอบคนเล่นกีฬาเอ็ดก็เล่นกีฬาเก่งเขาสู้อะไรเอ็ดไม่ได้เลยและทอยก็เดินออกไปทิ้งความงงงวยไว้ให้เอ็ดและพี่เมลินก็มายืนดูทั้งสองคนทะเลาะกันอยู่ตรงนั้นด้วยสักพักพี่ออนก็ทักไลน์เข้ามาหาเอ็ดบอกให้เอ็ดไปหาเขาหน่อยเขามีเรื่องพี่แบลจะบอกเอ็ดพอรู้ว่าเป็นเรื่องพี่แบลก็ไม่รอช้ารีบไปหาพี่ออนที่หอพี่แบลทันทีแต่มาถึงพี่ออนก็อยู่ในสภาพที่นุ่งผ้าขนหนูตัวจิ๋วอยู่ตัวเดียวเอ็ดให้พี่ออนไปแต่งตัวให้ดีก่อนเพราะมันไม่เหมาะแต่พี่ออนก็บอกว่าเขาอยู่แบบนี้สบายกว่าเขาไม่ถือหนาวแทนจริงๆเอ็ดก็เลยค่อยๆส่งหมอนให้พี่ออนเอาปิดขาไว้และเอ็ดก็เข้าเรื่องทันทีถามเรื่องพี่แบลที่พี่ออนจะบอกพี่ออนก็บอกว่าเขาไม่ค่อยอยากจะบอกเอ็ดหรอกเพราะกลัวเอ็ดจะคิดมากแต่สุดท้ายก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานตอนบ่ายเขาออกไปข้างนอกแต่พอกลับเข้ามาก็เจอพี่แบลกับพี่บอสอยู่ด้วยกันสองคนตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรแต่พอเขาแอบดูตรงประตูทั้งสองคนนั้นสนิทกันมากกว่าที่คิดอีกเขาก็เลยนึกถึงเอ็ดไม่รู้จะทำยังไงคนนึงก็เพื่อนสนิทคนนึงก็เอ็ดเขาไม่อยากให้ใครเสียใจเลยเขาก็เลยถามพี่แบลไปตรงๆว่าจะเลือกใครพี่แบลก็ตอบว่าเขาเลือกพี่บอสเอ็ดก็ถึงกับหน้าเศร้าไปเลยพี่ออนก็เล่าต่อพร้อมกับร้องไห้บอกว่าเขาพูดเรื่องเอ็ดขึ้นมากับพี่แบลเขาก็เลยทะเลาะกับพี่แบลพี่แบลคงไม่อยากคุยกับเขาแล้วเอ็ดก็เลยถามย้ำว่าพี่แบลพูดแบบนั้นจริงๆหรอพี่ออนก็ยืนยันว่าจริงเอ็ดก็เลยจะขอตัวกลับก่อนทันใดนั้นเองพี่ออนก็ดึงเอ็ดมากอดบอกว่าพี่แบลไม่เลือกเอ็ดแล้วเอ็ดยังมีเขาอยู่นะและพี่ออนก็ค่อยๆเข้าไปจะจูบเอ็ดเอ็ดก็หันหน้าหนีแล้วก็บอกว่าถึงพี่แบลจะไม่เลือกเขาเขาก็เลือกพี่แบลคนเดียวพระเอกจริงๆพ่อคุณพอเอ็ดหยิบกระเป๋าจะกลับก็เจอพี่แบลพี่ออมพี่แป้งมายืนอยู่หน้าห้องหน้าตาพี่แป้งมีแต่รังสีอำมหิตเต็มไปหมดพุ่งตรงเข้าไปตบหน้าพี่ออนทันทีพี่ออนก็ทำหน้าสงสัยว่ามาตบเขาทำไม พี่แป้งก็บอกว่าพี่ออนปั้นเรื่องเก่งนักนะดีนะที่พี่แบลเข้ามาเห็นสันดานของพี่ออนพอดีเมื่อวานพี่แบลไปเฝ้าเอ็ดที่โรงพยาบาลทั้งวันที่บอกว่าตอนบ่ายพี่แบลไปกับพี่บอสเป็นไปไม่ได้และพี่แบลก็ไม่มีทางคุยกับพี่บอสอีกแล้วพี่แป้งก็โมโหมากพูดพร้อมผลักหัวพี่ออนทิ่มไปหนึ่งทีแล้วก็สั่งให้พี่ออนเก็บของออกจากห้องไปซะพี่ออนก็หันไปเรียกพี่แบลแบบหน้าตาน่าสงสารแต่พี่แบลก็หันหน้าหนีไปเลยตอนมืดทั้งสามคนก็พากันมาฉลองดื่มนมกันที่พี่ออนออกจากห้องไปได้พี่แบลก็ขอบคุณพี่ออมกับพี่แป้งใหญ่ที่คอยช่วยเขาและพี่แป้งก็ถามเรื่องพี่แบลกับเอ็ดว่าจะเอายังไงทำอะไรให้ยากไปหมดพี่แบลก็ชอบเอ็ดเอ็ดก็ชอบพี่แบลพี่แบลก็เลยบอกว่าให้รออีกหน่อยทุกอย่างมันมีจังหวะของมันครั้งที่แล้วดิ้นรนแทบตายก็ไม่มีอะไรดีขึ้นถ้าคราวนี้เอ็ดหนักแน่นว่าชอบเขาจริงๆเขาก็โอเคพี่แป้งก็เลยว่าถ้าครั้งนี้เอ็ดเอาจริงแล้วพี่แบลไม่ตกลงเขาจะตบพี่แบลจริงๆด้วยพี่แบลก็บอกว่าขออีกนิดนึงเขาอยากดูความมุ่งมั่นตั้งใจของเอ็ดเพราะว่าเขาเคยท้าเอ็ดไว้ว่าจะทำได้แบบที่เขาเคยทำไหมวันต่อมาตอนพักกลางวันทอยก็แยกไปนั่งกินข้าวคนเดียวไม่มานั่งกับเอ็ดกับเตวินเหมือนเดิมเอ็ดก็เล่าให้เตวินฟังว่าทอยเข้าใจผิดเรื่องเขากับพี่เมลินตอนเย็นหลังเลิกเรียนทอยกำลังจะเดินกลับบ้านเตวินก็ส่งข้อความมาหาทอยว่าให้มาหาเขาที่ตึกเรียนได้ไหมเขามีเรื่องจะให้ช่วยทอยก็มาตามที่เตวินบอกนั่งรอตั้งนานเตวินก็ไม่โผล่มาสักทีทักไปหาเตวินก็อ่านไม่ตอบทอยก็เลยบอกว่าจะกลับบ้านแล้วเตวินก็เลยตอบกลับมาว่าให้ไปที่ตึกพละทอยก็ไปตามที่เตวินบอกอีกเตวินก็ส่งข้อความมาใหม่ว่าให้ไปที่ดาดฟ้าทอยก็ถึงกับงงเลยงงแต่ตัวเองก็เดินไปพอมาถึงดาดฟ้าอยู่ๆประตูดาดฟ้าก็เกิดล็อกทันใดนั้นเองพี่เมลินก็โผล่ออกมาและดูเหมือนว่าโดนหลอกมาเหมือนกันทอยก็ตะโกนเรียกคนข้างนอกใหญ่แต่ก็ไม่มีใครได้ยินพี่เมลินเลยบอกให้รออีกสักพักคงมีคนมาเพราะว่าไฟยังไม่ปิดทอยเห็นพี่เมลินโดนยุงกัดก็เลยชวนไปนั่งที่สว่างๆและแผนทั้งหมดนี้ก็เป็นแผนการของเตวินกับเอ็ดนั่นเองเตวินกับเอ็ดก็มานั่งเล่นเกมรอเวลากันอย่างสบายใจกลับมาที่พี่เมลินก็บอกกับทอยว่ามีคนนัดเขามาเหมือนกันคงเป็นแผนของเอ็ดที่อยากให้ทั้งสองคนอยู่ด้วยกันพี่เมลินก็ถามทอยว่ายังไม่คุยกับเอ็ดอีกเหรอทะเลาะกันเป็นเด็กไปได้เอ็ดก็เถียงให้ไวว่าก็เขาเด็กไงพี่เมลินก็ว่าต่อว่าเป็นผู้ชายเขาไม่งอนกันหรอกทอยก็เลยหันไปบอกให้ไวว่าเขาเป็นผู้หญิงเหนื่อยกับมันจริงๆพี่เมลินก็ถามทอยว่าหึงเหรอทอยก็ถึงกับอึกอักเลยพี่เมลินก็ถามว่าเราเป็นอะไรกันทำไมทอยถึงมาหึงเขาทอยก็บอกว่าไม่ได้เป็นและเขาก็ไม่มีสิทธิ์ไปหึงอะไรพี่เมลินด้วยพี่เมลินก็เลยถามว่าวันนั้นโมโหทำไมทอยก็ยังว่าไม่รู้ปากแข็งจริงๆพี่เมลินก็เลยบอกว่าชอบเขาทำไมไม่ยอมรับอายหรือว่ากลัวเขาไม่เล่นด้วยทอยก็เลยว่าเขาไม่กล้าหรอกเขาไม่เคยมีความรักแฟนก็ไม่เคยมีเขาเลยไม่กล้าพี่เมลินก็เลยประชดว่าเขามีเยอะแล้วเลยดูเชี่ยวชาญกว่าสินะแต่ก็ไม่มีใครอยู่ได้นานสักคนทอยก็เลยว่าพี่เมลินคนสวยไงก็เลยคนจีบเยอะพี่เมลินก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าตัวเองสวยทอยก็บอกว่าเขาสู้ใครไม่ไหวหรอกแค่เอ็ดเขาก็แพ้แล้วพี่เมลินก็เลยบอกว่าเพราะไม่สู้มากกว่าถ้าป๊อตก็ไม่ต้องคิดจะรักใครดีกว่าทอยก็ยังเถียงเสียงแข็งว่าเขาไม่ได้ป๊อตพี่เมลินก็เริ่มโมโหบอกว่าการกระทำไม่ใช่เลยคิดว่าเขาดูไม่ออกหรอว่าทอยชอบเขาพยายามเข้าใกล้เขาเรื่องเอ็ดก็เอามาเป็นข้ออ้างใช่ไหม ถามอะไรก็บอกแต่ว่าเปล่าเปล่าเปล่าทอยก็เลยหันไปถามว่าเขาต้องกล้าแค่ไหนพี่เมลินถึงจะพอใจ พี่เมลินก็ถามทอยว่ากล้าได้แค่ไหนล่ะ ทอยก็ไม่รอช้าฆ่าได้ยามไม่ได้เข้าไปจูบพี่เมลินทันที พี่เมลินตกใจก็ตบเข้าให้ แล้วก็ร้องไห้ใหญ่เลย ทอยก็ได้แต่นั่งขอโทษพี่เมลินอยู่ข้างๆ ถามพี่เมลินว่าไม่โอเคใช่ไหมและพี่เมลินก็พูดขึ้นมาว่าเขาชอบเอสทอยก็ถึงกับนิ่งไปเลยและเอสก็เปิดประตูเข้ามาพอดีเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ หนึ่งพัน ไลค์เราจะรีบทำให้ดู จบลงไปแล้วสำหรับรุ่นพี่ภาคสองตอนที่เจ็ดเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย